ณ วัดชัยมงคลจังหวัดสมุทรปราการ ในบ่ายแก่ๆของวันที่ สามสิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เสียงโต้เถียงรุนแรงดังออกมาจากกุฏิเหลืองอรุณ แสงแดดสาดส่องลอดหน้าต่างที่เปิดค้างไว้ ส่องให้เห็นร่างของพระสองรูปกำลังปะทะคารมกันอย่างดุเดือด พระเกรียงไกรปุญญกุสโล พระหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี กับพระปรีชาปรีชาโน พระผู้มีอายุ ห้าสิบ ปี เหตุการณ์เริ่มต้นจากเรื่องเล็กน้อย การเปิดหน้าต่าง พระเกรียงไกรเพิ่งกลับจากบิณฑบาต อากาศอบอ้าวทำให้ท่านเปิดหน้าต่างเพื่อระบายความร้อน แต่แสงสว่างที่ลอดผ่านหน้าต่างกลับรบกวนการพักผ่อนของพระปรีชาที่กำลังจำวัดอยู่ ความไม่พอใจค่อยๆก่อตัวเป็นความโกรธ เมื่อพระปรีชาลุกขึ้นต่อว่าด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว พระเกรียงไกรก็ไม่ยอมน้อยหน้า โต้ตอบกลับด้วยอารมณ์ที่ร้อนระอุไม่แพ้กัน การโต้เถียงกลายเป็นการลงไม้ลงมือ พระปรีชาผลักพระเกรียงไกรล้มลง การชกต่อยจึงเกิดขึ้น แม้ว่าพระมหาบุญสม อจินนปันโน รองเจ้าอาวาสจะเข้ามาห้ามปรามและไกล่เกลี่ยในเบื้องต้นแล้ว แต่ความขุ่นเคืองในใจของพระเกรียงไกรยังคงคุกรุ่น ท่านรู้สึกว่าตนเองถูกกระทำก่อน ถูกด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรง เมื่อกลับไปถึงกุฏิความโกรธก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง ท่านคว้าไม้ตะพดที่วางอยู่ข้างฝา เดินกลับไปยังกุฏิของพระปรีชาด้วยความโกรธแค้น เสียงไม้ตะพดกระทบกับศีรษะดังสนั่นไปทั่วกุฏิ พระปรีชานอนจมกองเลือดด้วยความเจ็บปวด พระเกรียงไกรยืนตะลึงมองภาพตรงหน้าด้วยความตกใจและสำนึกผิด ร่างของท่านสั่นเทิมด้วยความหวาดกลัว ไม่นานนักเสียงไซเรนของรถพยาบาลก็ดังขึ้น พร้อมกับการมาถึงของเจ้าหน้าที่ตำรวจ รอตทชินทัศน์วิเชียรเจริญ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการ ได้เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ และนิมนต์พระเกรียงไกรไปสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย เรื่องราวความขัดแย้งเล็กน้อยที่บานปลายกลายเป็นความรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายนี้ทำให้ญาติโยมต่างสลดใจ เกิดคำถามมากมายในใจว่า เหตุใดเรื่องเช่นนี้จึงเกิดขึ้นได้ในวัด ในสถานที่ที่ควรจะเต็มไปด้วยความสงบ ความเมตตาและความเข้าใจ แล้วอะไรคือบทเรียนที่เราควรได้รับจากเหตุการณ์นี้ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล มีเรื่องราวที่คล้ายคลึงกันเกิดขึ้น เรื่องราวของพระรูปหนึ่ง ชื่อว่าพระฉันนะ พระฉันนะเป็นพระอุปถากของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นคนที่มีความจงรักภักดี และปรนนิบัติรับใช้พระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด แต่ท่านก็มีข้อเสีย คือเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะสูง ชอบโอ้อวด และไม่ค่อยฟังคำแนะนำของผู้อื่น ครั้งหนึ่ง พระฉันนะได้เดินทางไปจำพรรษาในวัดแห่งหนึ่ง ร่วมกับพระรูปอื่นๆ พระฉันนะมักจะพูดจาโอ้อวดถึงความใกล้ชิดที่ตนเองมีต่อพระพุทธเจ้า และมักจะแสดงอาการดูถูกพระรูปอื่นๆ ทำให้พระรูปอื่นๆไม่พอใจ และเกิดความขัดแย้งกับพระรูปอื่นๆ พระรูปอื่นๆได้พยายามตักเตือนพระฉันนะหลายครั้ง แต่พระฉันนะก็ไม่ยอมฟัง ยังคงแสดงพฤติกรรมเดิมๆ จนในที่สุดพระรูปอื่นๆก็ทนไม่ไหว จึงได้รวมตัวกันคว่ำบาตรพระฉันนะ ไม่พูดคุยไม่ทำกิจใดๆร่วมกับท่าน พระฉันนะรู้สึกโดดเดี่ยวและเสียใจมาก ท่านจึงเดินทางกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้า และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระพุทธเจ้าฟัง พระพุทธเจ้าได้ทรงตักเตือนพระฉันนะ และสอนให้ท่านรู้จักลดทิฏฐิมานะ รู้จักฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และรู้จักอยู่ร่วมกับผู้อื่นด้วยความเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน พระฉันนะได้รับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยความตั้งใจ ท่านสำนึกผิดในสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไป และตั้งใจที่จะปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น หลังจากนั้นพระฉันนะได้กลับไปที่วัดเดิม และขอโทษพระรูปอื่นๆที่ตนเองได้เคยทำผิดพลาดไว้ พระรูปอื่นๆก็ให้อภัยพระฉันนะและกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เรื่องราวของพระฉันนะสอนให้เรารู้ว่า ทิฏฐิมานะและความถือตัวเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความขัดแย้งและความทุกข์ หากเราต้องการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เราต้องรู้จักลดทิฏฐิมานะ รู้จักฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในอีกฟากหนึ่งของโลก ณ เมืองเล็กๆในประเทศสหรัฐอเมริกา มีชายคนหนึ่งชื่อว่าจอห์น จอห์นเป็นคนที่มีความสามารถและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่เขาก็มีนิสัยเสีย คือเป็นคนใจร้อนและโมโหง่าย เมื่อใดก็ตามที่เขาไม่พอใจสิ่งใด เขาจะแสดงอารมณ์ออกมาอย่างรุนแรงไม่แพ้กัน ครั้งหนึ่ง จอห์นได้มีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานของเขา เรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกันในการทำงาน จอห์นโกรธมาก เขาตะโกนด่าทอเพื่อนร่วมงานด้วยถ้อยคำที่รุนแรง และขู่จะทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานของจอห์นรู้สึกเสียใจและผิดหวังมาก เขาตัดสินใจลาออกจากงาน เพราะทนพฤติกรรมของจอห์นไม่ไหว จอห์นรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตนเองได้ทำลงไป เขาตระหนักว่าความใจร้อนและโมโหง่ายของตนเองได้ทำลายความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และทำให้ตนเองต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานที่ดีไป จอห์นตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตนเอง เขาไปพบนักจิตวิทยาเพื่อขอคำปรึกษา นักจิตวิทยาได้สอนให้จอห์นรู้จักควบคุมอารมณ์ รู้จักคิดก่อนพูด และรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จอห์นพยายามฝึกฝนตนเองตามคำแนะนำของนักจิตวิทยาอย่างสม่ำเสมอ จนในที่สุดเขาก็สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เรื่องราวของจอห์นสอนให้เรารู้ว่า ความโกรธเป็นสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์และความสุขของเรา หากเราต้องการที่จะมีชีวิตที่มีความสุข เราต้องรู้จักควบคุมความโกรธ รู้จักให้อภัย และรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวัดชัยมงคล เรื่องราวของพระชนะ และเรื่องราวของจอห์นล้วนเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงผลเสียของความโกรธ ความขัดแย้ง และการขาดสติ เมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยให้ความโกรธครอบงำจิตใจ เราจะกระทำสิ่งที่ผิดพลาด และสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น ในทางพระพุทธศาสนามีหลักธรรมคำสอนที่เรียกว่า สันเลขธรรม ซึ่งเป็นแนวทางในการขัดเกลากิเลสในจิตใจ สันเลขธรรมเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราละวางความโกรธ ความโลภ ความหลง และกิเลสอื่น ๆ ที่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ สันเลขธรรมที่ตรงข้ามกับอกุศลที่เกิดขึ้นในข่าวนี้คือ ขันติ ความอดทน อดกลั้น และเมตตา ความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่น พระเกรียงไกรขาดขันติ จึงไม่สามารถอดทนต่อความรำคาญใจที่เกิดจากการถูกรบกวนการพักผ่อนได้ และขาดเมตตาจึงไม่สามารถมองเห็นความทุกข์ของพระปรีชาที่กำลังต้องการพักผ่อนได้ หากพระเกรียงไกรมีขันติ ท่านก็จะสามารถอดทนต่อความรำคาญใจได้ และหากท่านมีเมตตา ท่านก็จะพิจารณาถึงความทุกข์ของพระปรีชา และหาทางแก้ไขปัญหาด้วยความเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน นอกจากนี้การฝึกเจริญสติก็เป็นสิ่งที่สำคัญ สติคือความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ เมื่อใดก็ตามที่เรามีสติ เราจะสามารถรับรู้ถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา และสามารถควบคุมอารมณ์เหล่านั้นได้ หากพระเกรียงไกรมีสติ ท่านก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าตนเองกำลังโกรธ และสามารถยับยั้งตนเองไม่ให้กระทำที่ผิดพลาดได้ ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากเรื่องราวเหล่านี้คือ การตระหนักถึงโทษของความโกรธ ความสำคัญของขันติ เมตตาและสติ และการนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อขัดเกลากิเลสในจิตใจ และสร้างชีวิตที่มีความสุข ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือพบเจอกับบุคคลที่เราไม่ชอบใจ ขอให้เรามีสติ ระลึกถึงขันติ เมตตา และหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา พยายามทำความเข้าใจผู้อื่น มองในมุมของผู้อื่น และหาทางแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ถ้าวันหนึ่งคุณถูกเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งในที่ทำงาน คุณจะทำอย่างไร คุณจะตอบโต้ด้วยความโกรธ หรือคุณจะใช้สติและปัญญาในการแก้ไขปัญหา คำตอบอยู่ในใจของคุณแล้ว จงเลือกเส้นทางแห่งความเมตตาและความสงบ